สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Pokemon ที่มีชื่อว่าวูลาโอส สำหรับ Pokemon ตัวนี้จะเป็นตำแหน่ง All Rounder ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมจะแบ่งรีวิว skill ตัวนี้เนี่ยเป็นสองรอบแล้วกันวันนี้จะขอรีวิวเฉพาะสายหมัดอนันทกาลละกันสำหรับเจ้าหมีตัวนี้ตีครั้งที่สามจะกลายเป็นการโจมตีแบบ boost ซึ่งมันจะแรงขึ้นตัวนี้จะเปลี่ยนเลเวลตอนห้าซึ่งพอเปลี่ยนเลเวลแล้วการโจมตีแบบ boost ก็จะเปลี่ยนไปครั้งที่สามเนี่ยจะแรงขึ้นแล้วก็จะได้โล่ด้วยส่วน passive ของตัวนี้เลยก็คือจะทำให้โดน ซี ซี เนี่ยสั้นลงส่วน passive ตอนเปลี่ยนร่างจะสามารถต่อยทะลุโล่ได้บางส่วน skill หนึ่งของตัวนี้จะเป็นการชาร์จแล้วต่อยถ้าเกิดว่าชาร์จเกินขีดเนี่ยก็จะต่อยแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าชาร์จแล้วต่อยเลย อ่ะก็จะเบานะ damage เมื่อกี้จะอยู่ที่สองร้อยกว่าเนาะชาร์จแล้วต่อยตุ้มอ่ะสามร้อยผมจะโดน damage อยู่ที่เก้าสิบหกเวลาที่ชาร์จอยู่ จะทำให้โดน damage เบาลงต่อมา skill สองจะสามารถพุ่งทะลุกำแพงได้ซึ่งการพุ่งของน้องหมีเนี่ยพุ่งทะลุโดนหมดเลยนะทำให้ศัตรูโดน stun แล้วก็ knockback อ่ะประมาณนี้พอเปลี่ยนร่างปุ๊บก็จะเลือกได้สองสายซึ่งสองสายเนี้ยทำให้แบบพวก skill ติดตัวแตกต่างกันอีกหมัดอนันตการจะเป็นการชาร์จแล้วต่อยหรือว่าจะต่อยเลยก็ได้ ถ้าชาร์จแล้วต่อย cooldown จะอยู่ที่เจ็ดวิแต่ถ้าเกิดว่าต่อยเลย cooldown ก็จะอยู่ที่สี่วิซึ่งหลังจากการใช้หมัดอนันตการเนี่ยไม่ว่าจะแบบชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ตามทีมันจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเป็นการโจมตีแบบ boost เอาแบบไม่ชาร์จก่อนนะจะทำให้ลด cooldown แล้วก็ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง ตุ้ม เดินมา อ่าตอนนี้มันแบบไม่ค่อยเดินตุ้มอ่าถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าเดินช้าลงอยู่การต่อยแบบไม่ชาร์จจะมี damage อยู่ที่สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสองไปจนจบแต่ถ้าเกิดว่าต่อยแบบชาร์จจะทำให้ตัวผมเนี่ยไม่โดน ซี ซี แล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็จะโดน damage เบาลงด้วยจากปกติจะเป็นแปดสิบเก้าแต่ถ้าเกิดว่าชาร์จก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ดถ้าแบบไม่ชาร์จก็อยู่ที่ห้าร้อยแต่ถ้าเกิดว่าชาร์จเกินขีดแล้วต่อย จะ damage แรงมากแล้วก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ตรงกลางเนี่ยโดน stun อ่ะดูกันอีกรอบหนึ่งตูมอ่ะพันเจ็ดจะแบบโดน stun โดนผลักโดนคีถ้าเกิดว่าชาร์จเกินขีดแต่ว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางศัตรูก็จะโดนแค่ damage อ่าถ้าเกิดว่าชาร์จต่อยเนี่ยศัตรูยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งตีแรงขึ้น พันเจ็ดกับสี่พันไปละไอ้ตรง damage ที่ซ้อนด้านหลังเนี่ยคือ damage โบนัสจากที่แบบศัตรูเลือดน้อยต่อมา skill สับคอ สามารถทะลุกำแพงได้จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน stun แล้วก็จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเป็นการโจมตีแบบ boost อยู่ใน move จะสามารถใช้ได้สองแบบก็คือพุ่งไปใส่เป้าหมายแล้วก็กำหนดทิศทางถ้าเกิดว่ากำหนดทิศทางเนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage แล้วก็มันจะผลักไปยังทิศที่กำหนดซึ่งผลักไปโดนใครเนี่ยก็จะทำให้คนนั้นโดน damage ไปด้วยอันนี้แบบกำหนดทิศทางนะ ตูมอ่าเห็นปะนกมันก็จะโดน damage ไปด้วย ปึ๊บอยู่ด้านข้างแล้วก็ต่อยไปด้านขวาประมาณเนี้ยอีกแบบหนึ่งจะเป็นการไม่กำหนดทิศทางจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนต่อยขึ้นแล้วก็ติด stun ตอนที่ร่วงพื้นปรับเขาให้แล้วก็ร่วงลงมาติด stun อยู่นะซึ่งหลังจากที่ใช้อยู่ใน move แล้วก็จะเป็นการ reset หมัดอนันตการ อ่ะผมปล่อยหมัดไปแล้วก็ตุ้มใช้ปุ๊บเห็นปะ หมัดอนันตการคือแบบโดน reset ไปเลยหมัดอนันตการแบบอัปเกรดจะทำให้ผมเนี่ยโดน damage ระหว่างชาร์จน้อยลงสับคอแบบอัปเกรดเมื่อผมใช้หมัดอนันตการแล้วเนี่ยจะทำให้ cooldown ของสับคอ สั้นลง สับคอไปแล้วก็หมัดอนันตการนะสับคอ cooldown ก็จะสั้นลงสำหรับในตอนนี้ผมจะอยู่ที่ rank Expert Class สี่ เล่นไม่กี่เกมก็จะ Master แล้วเนี่ยนานี้นี่ผมมีชุดด้วยอย่างนั้นเหรอ ชุดเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าสำหรับ skill ถล่มหินชาร์จแล้วต่อยได้อู้อูเข้าป่าเหรอเอาสไตล์มากับผม โอ้ไม่สไตล์บอกไม่สนไปทำแต้มแล้วจ้า เออโอ้โหถ้าเกิดว่าแบบไม่ชาร์จต่อย damage น้อยมากน้อยจะจัดเลยสไตล์แม่งไปทำแต้มสไตล์บอกขอก่อนนะสี่แต้มสไตล์บอกฮัลโหลมารับกูหน่อยสไตล์แม่งอย่างได้นะทำแต้มไปแล้วสองรอบอันนี้มานี่มานี่มานี่ตึ๊บตึ๊บปึ๊บตูมยี่สิบเอ็ดแต้ม อีหยังวะ ทำไมเขาแบบยืนนิ่งเลยอะ ทำไม <laughs> อะไรเนี่ยเอาไป เออ เอ้ย เอายังไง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 เจอป่าฝั่งเขาเฮ้ย ตัวเถื่อนนี่หว่า เฮ้ยจืบเอามัวแต่ชาร์จแม่งไม่ได้คีปเลยมันคล้ายๆกับลูคาริโออ่ะ มันจะต้องชาร์จแล้วต่อย ไอ้ปลาน้อยไอ้เข้ามาเข้ามาเออปึ๊บ ตูม ต่อยแรงอยู่นะอุ้ยกบมากบมากบมา กบมาเดี๋ยวเธอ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 เออตายตายตายจังหวะนี้ ไม่ถึงอ่ะเอาสิบแต้มก็เอาวะ เออ ปั๊บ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  พุ่งกลับก่อน สิบแต้ม สวย ขาดห้าแต้มอ่ะ เลือดผมน้อย ปึ๊บแล้วต่อยคือตอนที่แบบเป็นการโจมตีแบบบูทเนี่ยตัวผมเนี่ยจะตีไกลขึ้นนะปกติจะตีแค่นี้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกียร์ดอท เกียราดอสสังเวยมาแล้วนะศพแรกศพแรกผ่านไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีแบบ boost น่ะเห็นปะคือระยะไกลขึ้นแล้วก็เวลาที่ต่อยแบบ boost ได้เนี่ยผมก็จะได้โล่ด้วย ตึ๊บ โล่นิดเดียวอ่ะมันจะพอไหมเนี่ยฮะ เอ้า เออ แกลาดอสพุ่งมาวะถอยก่อนแกลาดอสแม่งพุ่งได้หลาย step โอ้ยังไง ไอ้ <laughs> หงุดหงิดทำไมรู้สึกระยะมันสั้นจังวะ หรือว่าคิดไปเองผมอยากทำแต้มอยู่นะเดี๋ยวชาร์จ ชาร์จแล้ว ต่อยไปดิอุ้ยอย่างแรงสามสิบแต้มยา โอ้โหแม่เยี่ยมโอ้ my god ดังๆเลยจังหวะนี้สามสิบแต้มตรงนี้ก็ได้ เออเออเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> หนีก่อนมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละจังหวะเนี้ยพุ่งพุ่งพุ่งหนีก่อนอุ้ยจะตายอุ้ยจะตายอุ้ยจังหวะนี้ <laughs> อะไรของกูกูทำอะไรลงไป เฮ้ยเฮ้ย เออเข้ามาแล้วไปไหนแล้ววะมันมี skill แบบวิ่งหนีหรือเปล่าวะ ตัวเนี้ยตัวจริงจับมันจับมัน จับมันไม่ถึงอ่ะ ตุ๊บปุ๊บ ปุ๊บถ้าต่อยเลย damage ก็ไม่แรง แต่ว่า cooldown จะสั้น เออได้อยู่ได้อยู่ไปไหนแล้ว flicker พลาดอย่างนี้ตายสิครับผมตายไป อะไรฮะไอแมวน้อยยังไง ยังไงฮะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะกลับไปแล้วก็ โดนไปโอ้ยไม่ตายอะ เมื่อกี้เหมือนว่าเขาจะโดนอยู่นะแต่แบบเขาไม่ตาย เอามาหน่อยไหมล่ะมาหน่อยเออ เออโดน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  แม่งเอ้ยตอนนี้แบบช้าต่อยอ่ะมันช้ามากต้องดักในพุ่มแล้วต่อยอ่ะมาขอสิบแต้มก่อน โอเค สวย เออยังไงดีด้านล่างหรือด้านบนเฮ้ย กบน้อยเออ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้โหมัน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 หนีอ่ะ เออโอเคโอเคโอเค โอเคกูว่าไม่โอเค <laughs> เอานะเอ้ยเฮ้ย เอ้ยต่อยแม่งโคตรสั้นอะ skill โอ้โดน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 เฮ้ยจึ๊บเออ เออใครมันยอมแพ้บ่อยจังวะ มาแล้วเออ มาแล้วเออสวยดิสวยไปสวยไปสวยไป โอเค ไอตัวเนี้ยที่มาแทนโลตอมอะ damage แม่งหนักจริงเฮ้ยกลับบ้านไม่ได้จะสองนาทีแล้วต้องรีบฟาร์ม หาลูกบอลหาเลเวล อีกหกวิไม่ทันแล้วกูสักเวลหนึ่งก็ยังดีสวยปลาได้เลือดแล้วด้วยไปเอาต้นไม้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ นี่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  ตัวนี้เลยสวย เก็บป่าเขาได้แล้วเนี่ยเออ เออเออเออมันต้องได้แล้ว ช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้วปึ๊บ สวย ก็เป็น skill ที่ดีเอาไว้ลาด ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้ต้นไม้เออจัดมาแล้วร้อยแต้ม เอาไหมล่ะ ลองดูหน่อยไหมล่ะฮึ อ่าอ๋ออุ้ยเข้าไปทำไมวะออกมาออกมาออกมาเอ้ยเอ้ยอะไรอะครับผมฮะฮะฮะลองดูหน่อยลองดูหน่อยลองดูหน่อย ช่วยด้วยเอ้าสู้เขาไม่ได้ถ้ากระต่ายได้ทำแต้มไม่น่าได้แล้วไม่มีโล่อุ้ยแต่ว่าฝั่งเขาตายเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าแต้มน้อยแล้วไปทำแต้มมาได้อยู่คือไม่รู้ใครเกมนำไปแล้วเนี่ยคิวไปสามตัวชนะไหมอะ โอเคชนะอยู่หกร้อยต่อห้าร้อย meta ใหม่ไม่เอามังกร X เปิดคลาสสามเรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ